สวัสดีค่ะ วันนี้โอจะมาทำคลิป เปิดถุงช็อป ที่โอจะมาทำคลิปนี้ไม่ได้ทำการโอ้อวดหรือว่า อะไรนะ คือโอชอบดูเวลาเพื่อนๆใน YouTube อ่ะเขาทำคลิปเปิดถุงช็อปอ่ะโอก็ชอบดูเพราะว่า เขาได้ของถูกนะ <laughs> หรือว่าแบบว่าได้ของเซลล์อะไรเงี้ย แล้วโอก็ได้เทคนิคในการซื้อของอะมาจากเพื่อนๆที่ทำ คลิปเปิดถุงช็อปนี่แหละ ก็เวลาที่ใน ยุโรปนะแถวยุโรปหรือว่าคนที่อยู่ยุโรปก็จะรู้ๆกันอยู่ว่ามันจะมีช่วงเซลล์อะคือเซลล์ก็จะมี Summer Sale Winter Sale หรือมี Black Friday หรือมีปีใหม่หลังปีใหม่อะไรเงี้ย โอก็เลย อันเนี้ยที่โอได้มา มาตอน หลังปีใหม่ หลังคริสต์มาสอะ หลังวันคริสต์มาสนะแล้วก็ เหมือนแบบว่ามันเป็น winter sale ด้วยอะมั้ง แบบช่วงหน้าหนาวอะนะ โอก็เลยได้มาแต่ว่าที่โอได้มาก่อนหน้านั้นนะโอได้มา ก่อนหน้านี้โอคิดว่าน่าจะเป็นตอนช่วง หน้าร้อนมั้งที่โอได้มาหรือว่า มันเซลล์อะ <coughs> ประมาณ 50-70% เลยนะถ้าแบบบางอย่างอะ แล้วโอจะให้ดูก่อนแต่นี่เป็นของที่แบบว่าที่โอ จะให้ดูนี่ โอไม่ได้มาซื้อมาใช้เองนะโอซื้อ เอาไป ส่งไปให้น้องโอน้องโอเอาไปโพสต์ขายในพวกใน อินสตาแกรม หรือไม่ก็ Facebook อะไรเงี้ย อันแรกเลยที่โอได้มาคือมันเป็นแว่นตาแต่โอไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าโอสั่งมาก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เก็บบิลมันไว้อะอันเนี้ยนะ อันนี้เป็นแว่นตาของ Mango อะ ของ Mango นะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ มาเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็มีกล่องข้างในก็เป็นกล่องของ เป็นเนี่ยมันอะของ Mango อะแต่ไม่มีถุงมาให้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ เป็นอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะมีเขียนอยู่ตรงไหนล่ะ เขียนอยู่ว่า เป็นของ Mango อะว่าเดี๋ยวแกะดูอะ เห็นอยู่ตรงไหนล่ะ เอาไม่มีเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่มีค่ะ เนอะแต่ว่าเป็นของ Mango Mango 100%เลยเพราะโอสั่งมาจาก เว็บ Mango อะ นะก็สวยดีนะ สวยไหมอะ สวยเนอะแบบ ใส่แบบมันสีชาชาสีชานิดนึง เหนียวก็ได้มาอันนี้ อันนี้ก็จะไม่ได้ไม่รู้อ่ะโอซื้อมาตอนนั้นประมาณช่วง หน้าร้อนมั้งคะ summer sale อะ summer sale น่าจะใช่อันเนี้ย คือเหมือนแบบว่ามันไม่มัน โอซื้อมาแบบ มันเหลืออยู่ไม่กี่อันแล้วอะมันเซลล์อะรู้สึกว่าอันนี้เป็นอันสุดท้ายหรืออันที่สองนี่แหละ เนี่ยก็เลยซื้อมาอันหนึ่ง แต่ว่าทำไมซื้อมาแค่อันเดียวไม่รู้น่าจะมาสองอันเธอโอส่งมาให้น้องโอแล้วน้องโอก็ไปโพสต์ขายใน IG ใน Facebook อะไรเงี้ย แล้วก็ได้อันนี้มา แต่ได้มาสองอันสองอันอันเนี้ยนะเป็นกระเป๋า Mango ใบใหญ่มากเนาะใบใหญ่ ใส่ได้แบบ บัตรได้ใส่การ์ดได้เยอะมาก นี่มีอันนี้เป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อนนะ นี่แล้วก็มีลาย Mango เนาะแล้วก็มีตรงนี้ให้แบบเป็นใส่ของมือ แบบอย่างเงี้ยแบบใส่แบบก็ถือได้แบบ ได้อะไรเงี้ย แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ส่งไปแบบเพราะมันติดโควิดอยู่อะ <laughs> คงจะล่าช้าหน่อย ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะได้กลับด้วยแหละ อันนี้ซื้อมานานมากเพราะโอคิดว่าจะได้กลับตุลา น่าจะหลังใช่อะเพราะโอคิดว่าจะได้กลับตุลาแล้วเนี้ยเราไม่ได้กลับเพราะโอจองตั๋วเครื่องบินไว้เมื่อเดือนตุลาใช่ไหมว่าจะกลับตุลาแล้ว ถูกยกเลิกตั๋วเครื่องบินอะเนี่ยโอซื้อไว้อะ เราไม่ได้บินนี่ไหมใส่แบบใส่การ์ดได้เยอะมากเนี่ยมีกี่ช่องอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่มี10 10 11อันนะก็เนี่ยดูดิกระเป๋าข้างในแบบใส่ได้เยอะมาก ใส่ได้เยอะมากๆเลย มันจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อนๆอันนี้ที่เราได้มา2ใบ มีอันนี้ใบหนึ่งเนาะ คือว่าเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเพราะอย่าเก็บแล้วจะใช้อีกวางไว้ตรงนี้ก่อน เราก็ได้ อันนี้มาอีกใบหนึ่ง นี้ ก็อันนี้จะเป็นสีออกเป็นสีใบตองอ่อนนะคะใบตองอ่อนอะใบตองนะ อันนี้ คือป้ายก็ยังอยู่อย่างเลยก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยอะ กูถามน้องแล้วคือน้องมันก็เอาไปโพสอย่างนี้เลยไงมันไม่ให้เอาออก มันก็เหมือนกันนะรูปแบบเหมือนกันเลยใหญ่มาก ใส่ได้เยอะมาก ใส่ได้เยอะเลย การ์ดก็ได้แบบเยอะเลยอะไรเงี้ย เนี่ยนะเราก็ได้มา3อย่างนี้ นี้ แต่แล้วก็ <coughs> อีกใบหนึ่ง โอ้เพิ่งได้มาตอนนี้ summer เอ้ย winter sale อันเนี้ยนะ อันนี้เป็นใบเล็ก ใบเล็กใส่ได้แค่เขาคิดว่าก็ดูแล้วใส่ได้แค่เหรียญอย่างเดียว เนี่ยแต่มีแค่สีนี้สีเดียวก็เลยเอามาแค่ใบเดียว เนี่ยจะใส่ได้แค่เหรียญจะใส่แบงก์ก็ได้แต่มันต้องพับมานะ พับลงไป นี่แล้วก็มีแบบว่าใส่การ์ดได้ตรงนี้ นี่มีการ์ดเงี้ยแล้วก็นี้ก็ใส่เหรียญได้อะไรเงี้ย มีช่องให้ตรงนี้ช่องหนึ่ง อันนี้เขาก็มีอะไรอยู่เลย มีอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ในเนี้ยนะ แล้วก็มีช่องแถบนี้อีกช่องหนึ่ง มีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งละช่องแต่อันนี้ก็คือแบบว่าใส่เหรียญได้อะไรเงี้ยแบบบางคนเขาในกระเป๋าแบบเขาสะพายกระเป๋าแล้วมีแบบต้องแบบมีใส่เหรียญด้วยอะไรเงี้ยนะต้องมีแบบกระเป๋าหลายใบอะใส่แบงค์ใส่เหรียญอะไรเงี้ย แต่โอ้ ใบเดียวก็พอละ <laughs> เพราะตังค์มีไม่เยอะจะใส่ไม่มีตังค์เยอะจะใส่ <laughs> ไม่มีตังค์จะใส่ เนี่ยก็นี่น่ารักใบสี่เหลี่ยมน่ารักกระทัดรัด เวลาไปตลาดหรือว่าอะไรเงี้ยก็แบบหยิบใส่มาการ์ดหรืออะไรเงี้ยก็ใส่มาได้อะไรเงี้ยใช่ไหม อันนี้ก็ของแมงโก้เหมือนกัน เนาะ ทุกที่ถ้า ไม่มีโควิดอะไรเงี้ยเขาน้องก็สั่งให้ไปเดินแบบไปเดินดูของอะไรเงี้ยแล้วก็ทยอยส่งไปให้อะไรเงี้ยเขาก็ไปขายที่เมืองไทยอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาไปโพสต์ขายใน IG อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเขาก็ ไม่ได้อะไรไม่ได้ไปดูก็ได้จะสั่งมาทางออนไลน์ตอนแรกเขาคิดว่าโอ้จะกลับ เดือนตุลาปีแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ได้กลับก็เลยซื้อแล้วก็มาเก็บไว้อย่างนี้ ยังไม่ได้กลับยังติดอยู่ แล้วอันนี้เป็นเสื้อผ้าค่ะแต่ว่านี่เพิ่งได้มาตอนที่หลังปีใหม่นะ summer sale โอ้เห็นมันเฮ้ย มันลดราคามันลด 70% มั้งที่เขาเข้าไปดูวันนั้นเมื่อวันนั้นนะ ก่อนหลังวันคริสต์มาสประมาณหลังคริสต์มาสเขาสั่งมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วแล้วนี่เพิ่งได้มา นี่อันนี้ก็เป็นของ อันนี้เป็นของแมงโก้ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะจะดูแบบดูแก่หน่อยไหมอะ <laughs> มันดูแบบโอ้มันดูเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งเลย <laughs> นักร้องอะ <laughs> หางเครื่องอะไรเงี้ยแต่โอ้ลองใส่ดูแล้วมันสวยถ้าโอคิดว่าถ้ามันไม่สวยโอก็จะส่งคืนใช่ไหมเพราะว่าเราสั่งของออนไลน์เราส่งคืนได้ใช่ป่ะเราไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้อะไรเงี้ย เราก็เอ้ยมันสวยแต่ว่ามันไม่ได้หนาอะไรมากนะคะมันก็จะประมาณอย่างเงี้ย มันก็ประมาณแบบมองไม่เห็นนะแต่ว่า มันสวยอะมันดูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งดีเหมือน แต่โอสั่งมาโอซื้อมาราคาที่มันลดอะ70%มั้ง11ยูโร99ตัวเนี้ยนะ ได้มาหนึ่งตัว แล้วโอก็ได้อันนี้มาอีกหนึ่งตัว ของ Mango นะ เอาของ Mango ไปก่อน Mango นี่ตัวนี้ เป็นสีขาว ใส่แล้วมันดูแบบ พองๆฟุ้งฟิ้งตรงแขนอะไรเงี้ยแล้วมันแขนมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มันก็แบบใส่ที่เอาไปใส่เมืองไทยได้อะไรเงี้ยใส่ไปวัดได้อะไรเงี้ยพอจะใส่ไปวัดมันจะดูแบบว่าไม่เรียบร้อยไหมแต่ว่ามันแค่ตรงแขนนะแขนตรงช่วงเนี้ยช่วงไหล่ไปแต่ว่าตรงนี้มันก็คือแบบเป็นเสื้อแบบ ปิดหมดอะไรเงี้ย เราก็เลยเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะเราก็เลยเอามาเลยตัวนี้อยู่ที่ราคา12ยูโร99เอาไม่รู้คิดเป็นเงินไทยก็เอาไปคูณ36กันเองเนาะ ตัวนี้12ยูโร99ตัวนี้นะคะ เราก็ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ได้กางเกงของ Mango อันหนึ่งตัวคือเป็นกางเกงตัวนี้ค่ะ โอ้ไม่มีกางเกงแบบอย่างนี้เขาก็เลย มันสวยดีแล้วก็แบบว่ามันผ้ามันโอ้ลองใส่แล้วตอนแรกโอ้คิดว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะ โอ้ก็จะสั่งจะส่งคืนแต่ว่าโอ้ลองใส่แล้วหุยมันใช่ว่ะมันใช่เราอะไรเงี้ยมันได้อ่ะโอ้ก็เลยแบบว่าเอาไว้ดีกว่าเก็บไว้มีไว้ไม่เสียหายใช่ไหมเวลามีงานอะไรเราก็หยิบมาใส่ได้แล้วได้มาราคานี้แล้วถ้าไม่ต้องไปหาซื้อ ถ้ามันแพงกว่านี้ ตัวนี้โอก็ได้มาเกือบ40ยูโรอะ นิดๆเนี่ยนะตัวนี้ก็12ยูโร99แล้วก็ตัวนี้ก็12ยูโร99แล้วตัวนี้ก็11ยูโร99แต่ของ Mango มันที่เนี่ย Zara H&M Mango ของที่เนี่ย หรือว่าร้านขายเสื้อผ้าโอจะไม่เคยซื้อราคาเต็มเลยโอจะไปดูตอนที่มันลดราคา นะแบบอยู่ที่เนี่ยมันจะมีช่วงลดราคาไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาเต็มอ่ะ ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าแบบว่าราคาเต็มๆเลยโอซื้อเสื้อผ้าที่ลดราคาตลอด แต่ว่ามันจะไม่แบบว่า แบบมันจะไม่คอลเลกชันแบบไม่แฟชั่นเราก็ใส่แบบล้าหลังนิดนึงแล้วเราค่อยเอามาแบบว่าเอามา match กันก็ได้นะ นี่เราก็ได้มานี่เลย Mango ก็ได้มา3ตัว แล้วโอก็ได้ ของ Zara แต่ Zara โอไม่มีบิลนะแต่โอคิดว่าโอซื้อมาราคา ถูกมากอันเนี้ยโอคิดว่าตัวเนี้ย ราคาอยู่ที่6ยูโร99แล้วโอไม่มี กางเกงสีขาวเลยโอไม่มีกางเกงสีขาวแบบสีขาวแบบอย่างเงี้ยเป็นผ้าอย่างเงี้ยไม่มีเลยก็เลยซื้อมาเก็บไว้ตัวก็ได้วะมีไว้ไม่เป็นไรไม่เสียหายเนาะก็เลยซื้อมา เวลาแบบ บ้านเนี้ยเด็กๆจะเข้าโบสถ์กันบ่อยมาก เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าโอคิดว่าเฮ้ยเออมีไว้ แล้วเดี๋ยวมาใส่แมทกับเสื้อตัวไหนก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยเอาตัวนี้มาด้วยตัวหนึ่ง อันนี้ของซาร่านะคะ ราคาเต็มมันอะ ราคาเต็มอยู่ที่ 29 ยูโร 95 เซนต์ก็เกือบตัวก็30แหละ 30แหละแต่โอได้มาตัวเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่6ยูโร99 9ยูโร99ได้มาแค่ตัวก็10ยูโรนะ ตัวเนี้ย ว่านะ ได้มา9ยูโร99คิดว่านะ เราบอกว่าเออได้มาราคานี้ก็ เหมาะแล้วแหละ แต่ว่ารู้ไหมว่ามันมาจากที่ไหน มาจาก Make in ตุรกี ตุรกี ผมก็เลย เออแล้วว่าแบบผ้ามันไม่ได้บางนะพอเราใส่แล้วมันไม่ได้บางอะมันหนาผมก็เลยเอ้ย ดีเอาเก็บไว้ นะก็เลยเอาเก็บไว้ด้วยตัวหนึ่ง ดีแล้วที่ตัดสินใจ เลือกซื้อมาเอามาขอมัดผมดีกว่า ดูมันแบบว่า นี่แล้วก็ตัวต่อไปของซาร่าเหมือนกันโอได้ของซาร่ามาสองตัวก็คือกางเกงแล้วก็เสื้อ แต่ตัวนี้โอไม่ซื้อมาให้ตัวเองนะโอซื้อมาโออยากจะมาให้ป้า โออยากให้ป้าเป็นของขวัญปีใหม่ แล้วโอเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นผ้าที่แบบมันเป็นผ้าแบบทิ้งๆอะตอนที่โอดูโอซูมโอดูเรียบร้อยแล้วนะดูเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าเอ้ยมันเหมาะกับป้าโออะแล้วป้าโอเขาไปวัดใช่ไหมแล้วแต่โอคิดว่าป้าน่าจะใส่ได้มันตัวใหญ่โอสั่งมาแบบตัวใหญ่แบบตัวสำหรับป้าเลยอะป้าโอประมาณใส่ก็ประมาณ เบอร์ประมาณ40กว่าอะไรเงี้ยโอสั่งมา X X XL เลยอะแล้วก็คิดว่าป้าน่าจะใส่ได้อะคือแบบสำหรับโอ้มันก็ตัวใหญ่เลยมากเลยนะแล้วคิดว่าป้าโอน่าจะใส่ได้ แต่ไม่รู้เขาจะถูกใจว่าไม่รู้ว่าดอกมันจะใหญ่ไปหรือเปล่าแต่ว่าผ้ามันอะโอ้ชอบผ้ามากมันเป็นผ้าแบบทิ้งๆโอ้มีเสื้อแบบอย่างเงี้ยเป็นคอจีนอย่างเงี้ยตัวหนึ่งตอนนั้นโอ้ซื้อโอ้ใส่อยู่ตอนนั้นตอนที่โอ้ท้องต้นบุญโอ้ซื้อมาจากเมืองไทยเราก็ใส่แบบเป็นเสื้อคอจีนอย่างเงี้ย แล้วก็แขนยาวอย่างนี้เลยนะแล้วป้าเขาเห็นแล้วป้าเขาบอกว่าชอบอะไรเงี้ย แบบมันเสื้อสวยอะไรเงี้ยโอก็เลยแบบว่าเออโอจำได้โออยากโอเห็นแล้วโอก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าซื้อไปอย่างนี้ป้าน่าจะชอบแต่โอไม่รู้เหมือนกันว่าดอกมันเนี้ยจะใหญ่ไปหรือเปล่าแต่ว่าป้าใส่ป้าต้องใส่สวยมากๆแน่ๆเลยอะ คิดว่าป้าน่าจะชอบโอก็เลยแบบเอ้ย เออเอาก็เลยสั่งมาเลยสั่งมายังไม่รู้เหมือนกันว่าป้าชอบหรือไม่ชอบแต่ก็จะเอาไปให้อะนะตัวนี้โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่แต่โอคิดว่าอยู่ประมาณไม่ถึง10ยูโร10ยูโรอะ ประมาณเนี้ยเพราะว่าใบเสร็จอะของซาร่าไม่ได้มา เนี่ยประมาณเพราะว่าโอสั่งมาโอคิดว่ามันราคาไม่เกินกว่า20อะ <laughs> ดูนะ แล้วก็เลยเอามา ก็สองเพราะว่าของซาร่าโอจ่ายไปประมาณไม่ถึง20ประมาณไม่ใช่ไม่ถึง40ยูโรหรอก30กางเกงโอซื้อมาตัวตอนนี้ประมาณ9ไม่น่าถึง20ยูโรด้วยประมาณ นี่แหละผมก็เลยคิดว่าเออป้าน่าจะชอบอะไรเงี้ยลายแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าลายดอกเนี่ยมันจะใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับป้าแต่ว่า มันสวยนะมันสวยมากเลยอ่ะมันตรงนี้มันก็จะเป็นลูกไม้ตรงเนี้ยนะถ้าป้าใส่ไปวัดนะมันต้องสวยมากๆเลย ก็เลยเออเอามาไว้ป้าอะไรเงี้ยแล้วก็เขาป้าว่า <laughs> เขาไม่แบบเขาไม่ค่อยแบบ เออเขาเสื้อผ้าเขาไม่ค่อยจะซื้อหรอกเขาคิดว่านะเขาแบบ คนเนาะเขาแบบเขาทำงานอะเขาก็แบบว่า ส่วนมากเขาจะให้แต่คนอื่น เขาไม่ค่อยคิดถึงตัวเองอะไรเงี้ย เขาก็เลยว่าเอ้ย อยากให้ป้ามั่งอะไรเงี้ยถ้าอยู่บ้านเราก็คิดว่าโอ้คงจะซื้อให้พ่อกับแม่ปีใหม่อะไรเงี้ยแต่โอก็อยู่นี่ก็เหมือนแบบ พี่ป้านาอาก็เหมือนแบบว่าก็เหมือนแบบแทนเป็นพ่อแม่วะ <laughs> อะไรเงี้ยโอก็เลยแบบเอ้ยอยากจะซื้อให้ป้าอะไรเงี้ยก็เลยเออเอามาสวย เออเนอะสวยไหมสวยเนอะสวยอะโอชอบอะแต่โอชอบแต่ไม่รู้ป้าจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้มาตัวนี้อีกหนึ่งตัว ของ ซาร่านะแล้วนี้โอก็ได้ ของ เนลได้มาจากของ Zalando อ่ะโออ่ะได้บัตร บัตรของขวัญหรือบัตร Gutschein อ่ะโอได้ Gutschein มาแล้วเนี้ย แฟนโอบอกว่าถ้าก่อนสิ้น ปีเนี้ยคือบัตรเนี้ยมันจะ อะไรอะจะหมดเขตหรืออะไรไม่รู้นะโอก็เลยไม่ได้สั่งสักทีอะไรเงี้ยโอเลยเข้าไปดู เพราะว่า งวดที่แล้วโอก็สั่งแต่เนี้ยโอลืมใช้บัตรกำนัลอันเนี้ยที่โอมีอ่ะ แล้วก็เลยไปได้ตัวนี้มาเป็นเสื้อแบบว่าเป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ เสื้อแบบเสื้อกันหนาวแต่มันไม่มีกระดุมอะนะแบบว่าใส่สวมไปแบบว่าแบบอย่างเงี้ยแบบอะไรอะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> โอ้ยลืม เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยใส่แบบว่ามันยาวยาวมากเลยนะยาวแบบเลยหัวเข่าไปอีกอะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ของอันนี้เป็นของ S. Oliver ตัวเนี้ยนะ เป็นของ S. Oliver โอก็เลยได้มาแล้วผ้ามันดีมากโอมีแบบของ S. Oliver แล้วก็ของ SP อ่ะอยู่แล้วมันใส่อุ่นมากแต่อันเนี้ยโอมีอยู่ประมาณไม่มีโอไม่มีสีนี้เลยแล้วจริงๆอ่ะโอเข้าไปดูอ่ะมันมีสีแบบที่โอมีอ่ะมีสีดำสีเทาอะไรเงี้ย มันตัวนี้มันตัวเท่าไหร่อ่ะ ราคาเต็มมันอ่ะ 59.99โอ้โหราคาเนี้ยโอไม่ซื้อเด็ดขาด ครึ่งคือแบบโอ้โหมันแพงมันแรงอ่ะ แล้วโอเข้าไปดูอ่ะมันมีสีขาวไม่ใช่ สีดำสีเทา แบบ เทาแบบ ดำก็จะดำแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยดำขอบเนี้ยเลยนะแต่ดำสีดำนะแล้วก็มีแบบสีเทาแบบเป็นเทาแบบคล้ายๆกับเทากับกางเกงตัวเนี้ย แล้วเนี้ย โอ้สีเทาโอมีแล้ว โอก็เลยคิดว่าเฮ้ยเสื้อสีนี้โอไม่เคยมีเลยนี่หว่าโอไม่มีเลยแล้วโอเราก็โอไม่มีแบบว่ามันมีแบบว่ามันไม่มีหมวกอย่างเงี้ยแล้วเนี้ยมันมีหมวกแบบใส่หมวกแบบใส่ไปหมวกอย่างเงี้ยได้อะแล้วก็เออกันหนาวกันหนาวกันลมได้อะไรเงี้ยเอาละเอ้ยเอามาดีกว่าตัวนี้แล้วตัวเนี้ยคือแบบว่าจริงๆอะมันลดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ มันลดไป ครึ่งหนึ่งอะมันลดอยู่ที่70%หรือ50%ไม่รู้ แล้วสีเนี้ยมันลดอีกเป็นเหลือ19ยูโร99ก็เลยเฮ้ยงั้นเอาสีนี้ดีกว่าไอ้สองสีนั้นอะมันอยู่ที่39.99มั้ง ผมก็เลยแบบเอ้ยเอาสีนี้เอาสีนี้มาเลยดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าถ้าเพื่อนเข้าไปดูมันยังมีอยู่หรือเปล่านะลองเข้าไปดูที่ Zalando อันนี้นะตัวเนี้ย แล้วโอก็ได้ ของ Zalando มาอีก คือตัวนี้ อันเนี้ยมันเป็นเสื้อยังไม่ได้แกะเลย มันเป็นเสื้อยืดอะถ้าที่บ้านเราอะก็จะประมาณแบบว่า เสื้อยืดตาห่านอะเราชอบใส่มากเลยนะเสื้อยืดตาห่านอะแต่เดี๋ยวนี้หายากมากเลย แล้วผ้ามันดีมากเลยนะเสื้อยืดตาห่านอะผ้ามันจะดีมากเลย เราแกะตรงไหนล่ะ อันนี้ของ รีวาย รีวายสองตัวอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อะ ไหนล่ะ โค้ชซื้อมาเพราะว่าอะไรรู้ไหม มัน โอ้โหก็ใบอะใบไม่มีด้วย อันนี้ไม่ใช่อะ โอคิดว่าน่าจะอยู่ที่23ยูโรอะสองตัวเนี้ย แต่ว่าสั่งมาเป็นเบอร์ S นะ พอไว้ใส่ข้างในอะมันอุ่น มันอุ่นมากเลยนะ อันนี้เขาบอกว่า อุ้ย Make in Paris เหรอ ไม่ใช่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  นี้ได้มาสองตัว เป็นสีขาวกับสีดำเวลาที่แบบว่าใส่เสื้อ ถ้าสมมติเราใส่เสื้ออย่างนี้ข้างใน แล้วเราก็ใส่แบบเนี้ยทับลงไปได้ไอเนี้ยเสื้ออย่างเงี้ยนะทับลงไปได้ หรือไม่ก็ใส่แบบว่าไอตัวข้างในอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใส่สีนี้เข้าไปได้อะไรเงี้ย มันจะอุ่นอะออกไปข้างนอกมันก็จะอุ่น ใส่ไปทำงานมันก็จะอุ่นอะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาสองตัว แล้วผ้ามันดีมาก คือแบบว่าผ้าก็อยากจะมีแบบว่าเสื้อผ้าอะไรที่แบบว่าดีๆสักตัวสองตัวอะไรเงี้ยโอก็เลยเออเอามาเพราะว่าราคาเต็มมัน ไม่ใช่แบบราคาเต็มก็อยู่ประมาณแบบ เกือบ40มั้งสองตัวเนี้ยน่าจะตัวละเกือบ20แล้วแต่โอซื้อมาตอนมันลดละที่มันลด70หรือ50%ของ Zalando อ่ะโอก็เลยได้ที่มันเพิ่งเนี่ยมันลดWinter เนี่ยนะโอก็เลยเอามาสองตัวนี้เอามาด้วย แล้วที่แบบว่าโหย ดีใจมากเลยแบบว่า เอ้ย เจอมันลดราคาเอาดูเอาส่องมันอะตั้งหลายรอบแล้ว ก็คืออีกระเป๋าใบนี้เลยแต่ซื้อมาแบบว่าอะไรแบบเจ็บใจนิดนึงอะ คือว่าอะไรรู้ไหม เจ็บใจนิดนึงคือว่าอะไรไหมตอนแรกอะโอคิดว่ามันจะเป็นใบใหญ่ ใบแบบว่าใหญ่แล้วโอจะได้ใส่ของต้นบุญได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ ไม่ใช่ใบใหญ่อย่างที่โอต้องการ <laughs> โอได้มาแต่ว่าโอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงลดเยอะจังวะ ตอนแรกโอคิดว่า มันจะเป็นกระเป๋าใบแบบว่าใบใหญ่ๆแบบใหญ่แบบใหญ่แบบเราเอาขึ้นเครื่องอะแบบใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่อย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรมันก็ ใส่ของแบบมันก็ได้อยู่ มันก็จุอยู่พูดถึงว่านะมันก็จุอยู่อะ มันก็ใส่ได้เยอะอยู่ เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู ข้างในแบบเนี้ย มันก็แบบใส่ได้เยอะอยู่อะประมาณแบบใส่ได้แบบเยอะอยู่เลยแหละเนี่ย เนี่ยนะมันก็ใส่ได้โอ้มีกระเป๋าเป้อะแล้วเนี้ยกระเป๋าเป้ต้นที่โอใส่ของต้นบุญอะไอ้ตรงเนี้ยมันชอบรูด อันนั้นใบนี้โอก็ไม่ได้ซื้อนะ ได้มาเขาให้มาแต่ตรงเนี้ยมันชอบรูดรูดแบบว่ารูดแล้วมันจะรูดอยู่เรื่อยเลยเราต้องคอยดึงไอ้ตรงเนี้ยดึงไว้ แล้วโอก็เลยอยากได้มาเปลี่ยนแบบ ใส่ของต้นบุญใหม่ แต่อันนี้ก็ใส่ได้แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าเรามีบัตรแบบว่าไปฉีดวัคซีน กระเป๋าตังค์โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ใส่นี่หรือไม่ก็เวลามีของกินน้ำเนื้ออะไรเนี้ยเวลาที่เราไปนั่งรอหมอนานๆนะก็จะได้เอาไปได้แต่คิดว่ามันก็ได้อยู่ไม่ใช่มันก็ไม่เล็กเกินไปไอ้พ่อต้นบุญบอกว่าเฮ้ยจะส่งคืนทำไมเก็บไม่เป็นไรเราเก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้ให้ต้นบุญ <laughs> เอาไว้ให้ต้นบุญไปแล้วพ่อก็บอกว่ามันก็เท่ดีอะไรเงี้ยตอนแรกอะมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม เขาพูดเร็วไปเปล่าเนี่ยราคาอยู่ที่99ยูโร90แล้วมันก็ลดลงมาตอนที่มันลดลงมา ลดตอนที่ลดBlack Friday โอ้เข้าไปส่องดูแล้วโอ้ก็ยังไม่เอาโอ้ยังไม่เอานะมันอยู่ที่69ยูโร90แล้วเนี่ยมันลดตอนไอ้ Winter sale หรือว่าหลังปีใหม่เนี่ยนะ อยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม ไหนล่ะใบบิลมันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้โอ้ยังเก็บอยู่ อ๋อตอนแรกมันลดอะ แล้วมันลดอีก 30% อะจาก69อะนะ แล้วมันเหลืออยู่ที่48ยูโร48ยูโร64เซนต์โอก็เลยเอ้ยเอามาเอาก็ได้วะตอนแรกโอก็คิดดูแล้วแต่ตอนแรกโอไม่ได้ดูให้ดีว่ามันใบมันนะขนาดไหนใบมันนะใหญ่ขนาดไหน <laughs> ว่าดูว่าเราชอบแบบอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยแบบมันสไตล์โอ้อะแบบมันแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งโอชอบแบบเนี้ย คือมันไม่มันดูแบบลุยๆอ่ะเนี่ยโอก็เลยแบบเอาวะเอามาไงก็ตัดสินใจเอามาแล้วอ่ะ ไม่คืนพ่อตำรวจไม่ต้องคืนหรอก เอาไว้ใช้พ่อต้องบุญก็สบายได้อะไรเงี้ยเวลาที่เราไปแบบไปไหนแล้วแบบมันมีของอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าพ่อก็ถือได้อยู่สีนี้แต่พ่อไม่ชอบสีแดงแค่นั้นเอง <laughs> แต่มันไม่มีสีอื่นแล้วมันเป็นสีแดงสีเนี้ยใบเดียว ก็เลยเอามาวะ นั่นแหละ บอกก็ว่ามันลดลงไปเยอะด้วยก็เลย เนี่ยนะของ เห็นกับของลดราคาไม่ดีเท่าไหร่ นี่ก็ของทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเสื้อผ้าก็ได้มาประมาณนี้ แล้วไอ้ของที่ว่าได้มาเนี่ยคือความภาคภูมิใจมากคืออยากได้มานานแล้วหาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ แล้วนี้โอได้ที่วันปีใหม่โอได้บัตรกำนัลของไอ้เนี่ย Amazon นะ โอเลยเข้าไปดูโอก็เลยเข้าไปดูแล้วโอก็ได้อันนี้มาโอ้ดีใจมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบว่ากระทะขนมครกโอ้ดีใจมากที่ว่าได้อันนี้มาแบบโอ้สุดๆดีใจสุดๆเลยคืออันนี้พอมันมาแบบโอ้แบบเฮ้ยมาแล้วแล้วแบบหนักมากเลยนะมันหนักมากเดี๋ยวแกะให้ดู โอ้อะใครเป็นเหมือนโอ้บ้างไหมโอ้เป็นแฟนคลับไอ้เนี่ย แฟนคลับ เจ๊ แค่แหกปากอะ <laughs> อุ้ย ไม่เป็นไร โอก็เลยแบบว่า อยากกินขนมครกโอเคยทำแล้วขนมครกที่แบบว่าทำใส่กระทะขนมครกกระทะ มันก็อร่อยแต่ว่า อยากแบบว่าให้มันได้แบบว่ารสชาติของขนมครกจริงๆอ่ะโอก็เลย เอา หามาหากระทะนะแล้วพอโอได้อันนี้มานะโอ้ยโอดีใจมากเลยเจอในเนี่ยใน Amazon อ่ะ ก็ได้มาโอ้โหดูดิมันเป็นกระทะขนมครกจริงๆเลยนะคือกระทะขนมครก <laughs> ขนมครกเลยนะดีใจมากก็ได้มาเดี๋ยวโอจะทำเดี๋ยววันไหนทำเดี๋ยวโอจะมา ทำให้ดูนะแล้วรอติดตามแล้วกัน นี่แบบคือมันเป็นกระทะขนมครกจริงๆอ่ะกระทะขนมครกเลยอยากกินมากๆโหยดีใจอ่ะได้มาแล้วดีใจสุดๆนะก็เนี่ยของที่โอได้มาทั้งหมดทั้งเมืองทั้งหมดทั้งเมือง <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ประมาณนี้ พูดถึงว่าก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะพูดถึงว่า <laughs> กระเป๋าก็เกือบฉีกอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอไม่ได้มีแค่บางอย่างที่โอต้องจ่ายไปแต่ว่าบางอย่างโอได้จากบัตรของฝันนะ เนอะก็คลิปนี้โอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
Popcorn.
มีหมวกด้วย